ราษฎรที่ถึงแม้ว่าจะถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ก็สามารถที่จะพูดแทนราษฎรได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นราษฎรที่อยู่นิวยอร์กแล้วมีปัญหาเรื่องทำการต่อพาสปอร์ตได้ไม่ได้ก็เป็นหน้าที่ของผมที่จะพูดแทนเขาได้ ถึงแม้ว่าไม่สามารถที่จะทำงานในสภาได้ ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถโหวตที่จะกฎหมายได้ แต่ก็หยุดความเป็น นักการเมืองของผมไม่ได้
ถ้าถามคุณทิมคุณทิมมองว่าอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้เราได้รับการเลือกจากทาง
ผมว่าสิ่งที่ผมภูมิใจจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาเลยที่รู้สึกว่ามันเป็นปรากฏการณ์เป็น miracle มันไม่ใช่เป็นเรื่องของผมคนเดียวไงมันเป็นเรื่องที่เราต้อง recognize แล้วก็ tribute กลับไปให้กับประชาชนคนไทยที่เขาต้องส่งเสียงที่ต้องการมาเปลี่ยนแปลงเนาะมันเป็นเลือกตั้งครั้งหนึ่งที่มีผู้มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงมากที่สุด เป็นการเลือกตั้งครั้งหนึ่งที่มีการเลือกตั้งล่วงหน้ามากที่สุด เป็นการเลือกตั้งครั้งหน้าที่มีเลือกตั้งจากทุกคนไทยจากทั่วประเทศ เก้าสิบ กว่าประเทศถ้าผมจำไม่ผิด ลงมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งถึงแม้ว่าจะใช้เวลาน้อย ถึงแม้ว่าเว็บไซต์กกตจะล่มภายใน สอง อาทิตย์ที่ให้ลงทะเบียนกันเนี่ยก็ยังมาใช้กันถล่มทลาย เพราะฉะนั้นในตรงนี้ผมเรียกว่ามันสามารถที่จะส่ง ripple หรือว่าส่งคลื่นไปให้ทั่วโลกกลับมาสนใจในประเทศไทยได้ แล้วก็หวังว่าจะเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีที่ยืนในเวทีโลกอีกครั้งหนึ่ง อย่างน้อยยังรู้สึกว่า เขาหันกลับมามองที่ประเทศไทยว่าเฮ้ยมันก็มีการเมืองแบบนี้มีความเป็นพลเมืองมี citizenship แบบนี้ ก็หวังว่าประเทศไทยที่เป็นอันดับสองของอาเซียนไม่ได้เป็นประเทศเล็กเลยนะครับถือว่าเป็น middle power ได้เลยทีเดียวเนี่ยสามารถที่จะ ตั้งแกนขึ้นมาใหม่ ร่วมพลังกับผู้นำในอาเซียน รวมกัน หกร้อย กว่าล้านคนก็เป็นเสียงเสียงหนึ่งที่พูดมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมหาอำนาจที่ไหนก็ต้องฟังเราด้วยเช่นเดียวกัน ก็คิดว่าเป็นในเรื่องแบบนั้นที่ที่เป็น Miracle of Thailand ในในปีนี้เนี่ยเป็นลักษณะการออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนี่อ่า register มาแสนหนึ่งไปโหวตอยู่ เก้าหมื่น กว่าเนี่ย แปดสิบหก แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของ voting turnout ของคนที่ออกมาจากเมืองไทยเป็นเป็นเวลานานเนี่ยไอ้พวกนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆ จริงๆก็ขอมอบรางวัลนี้ให้กับ พี่น้องคนไทยทุกคนรวมถึง overseas Thai ที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศต่างบ้านเมืองที่ยังไม่ลืมประเทศไทยด้วยครับ
แล้วคำถามสุดท้ายนะคะก็คือว่า คือ การที่คุณทิมมางานครั้งนี้มันก็ประจวบเหมาะกับเป็นช่วงเวลาที่เส้นทางการเมืองของคุณทิมก็ดูเหมือนว่าจะถูก pause ไประยะหนึ่ง แล้วรางวัลนี้เขาก็มีเป็นคำนิยามนะว่าเป็นการให้กับผู้นำคนที่มีความเป็นผู้นำที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงมีอิทธิพลต่ออนาคตคุณทิมคิดว่ามัน คุณทิมจะสามารถทำอะไรในอนาคตได้อยู่นะคะแล้วก็อยากผลักดันอะไรเป็นพิเศษในเมื่อตอนนี้สถานะทางการเมืองตอนนี้มัน pause อยู่
ผมผมคิดว่าตอนนี้สถานการณ์คำถามเมื่อกี้มันก็เป็น either or เหมือนกันนะ ถ้าเกิดจริงๆไม่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็อาจจะไม่มีเวลามารับก็ได้ แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้หยุดหยุดปฏิบัติหน้าที่นอกจากเดินสายในต่างจังหวัดในแต่ละพื้นที่เพราะว่าต้องทำงานต่อเนอะเขาก็ ให้ ให้กำลังใจแล้วก็ให้ความไว้วางใจผมมา อย่างน้อยผมก็คิดว่าผมมีความชอบธรรม คือเขาเขาว่าภาวะผู้นำเนี่ยมันแบ่งมาได้จากภาวะผู้นำเพราะมีความชอบธรรมหรือเพราะมี authority ใช่ไหมมีอำนาจถึงแม้ว่าผมจะไม่มีอำนาจเนี่ยแต่ผมก็คิดว่ามีความไว้เนื้อเชื่อใจที่ประชาชนให้มาเยอะใช่ไหมครับก็ต้องทำงานให้สมกับที่เขาเสียเวลาไปลงคะแนนให้เรามา